แบบนี้ได้คณิต1 40 บวกบวกแน่นอนสำหรับน้องเด็ก 67 เป็นน้องเด็ก 67 ทักมาถามพี่ว่าถ้าเขาทำข้อสอบแยกบทเสร็จหมดแล้วเนี่ยทำซ้ำอีกหนึ่งรอบดีไหม ถ้าเหลือเวลาหลายเดือนน่ะพี่แนะนำให้ทำแต่ในช่วงโค้งสุดท้ายอีกราวๆ10 วัน พี่แนะนำให้ทวนผ่านข้อสอบรวมบทจับเวลา เช่น ถ้าเราอยากทวนข้อสอบคณิต1ปี 55 ถึง 65 ใหม่ ให้เอาข้อสอบรวมบทของปีนั้นมาทำแล้วจับเวลาจำลองสนามจริงด้วย ถ้าเราไม่ได้จับเวลาทำข้อสอบก่อนไปลุยสนามจริง สิ่งที่เราจะเจอคือพี่ผ่านมาแล้ว พี่เจอมาแล้ว ตอนปีแรกที่พี่เข้าสอบสนามจริงอ่ะ พี่ทำไม่ทัน 15 ข้อ ครึ่งหนึ่งอ่ะ และถ้าน้องคนไหนมีความกลัว มีความกังวลว่าถ้าเราซ้อมสอบเองอ่ะ เราจะทำข้อสอบไม่ได้ พี่พูดแบบนี้นะ คน 90%รวมถึงตัวพี่เองด้วยนะ ครั้งแรกที่จับเวลาทำข้อสอบอะทำได้ไม่เกิน 10 ข้อ มันเป็นเรื่องปกติ อย่างล่าสุดพี่มีโอกาสได้คุยกับฟิล์มเป็นเด็ก 66 มันสอบติดมอไปแล้ว เขาบอกพี่ว่า ตอนที่เขาจับเวลาทำข้อสอบครั้งแรกเนี่ย 30 ข้อ เขาทำได้ 2 ข้อ แต่สิ่งที่น้องต้องทำและไปต่อคือ น้องต้องกัดฟันต้องฝืนทำผ่านมันไปให้ได้ คิดง่าย ๆว่าทำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปดูเฉลย ข้อนี้ผิดไม่เป็นไร เราก็ไปดูเฉลย และถ้าเราฝืนกัดฟันผ่านมันไปได้เนี่ย เดี๋ยวตัวเราในอนาคตอ่ะไอ้วันที่สอบติดอ่ะเราจะกลับมาขอบคุณตัวเราในอดีตว่าขอบคุณที่แบบกัดฟันที่ฝืนที่ตัดสินใจทำข้อสอบจับเวลาในวันนี้